จะมารีวิวเคสโทรศัพท์ยืด อือเฮ้ยเดี๋ยวขาด ห้าสิบบาทใช่ป่ะห้าสิบบาทใช้ได้ทุกรุ่นเลยนะ
มันไม่ขาด
ของรุ่นของเราก็ใช้ได้ iPhone ก็ใช้ได้ iPhone สี่ iPhone ห้า ไปติวไปเอาโทรศัพท์ติวมาเอามานี่ก่อนยาว นี่นะดีมากเลยยืดดีอือหือ
ไหนวะ หายแล้วมั้ง
พูดเพราะๆหน่อยสิอ่าถอดออกมาได้ไหมโอเค โอเคเดี๋ยวไปดูตอนโทรศัพท์มากันก่อน
เดี๋ยว
ถึงบอกนะคะว่ามันใส่ได้ทุกรุ่นอ่ะรุ่นของเราก็ใส่ได้รุ่นของเพื่อนเราก็ใส่ได้อ่ะซัมซุงอ่ะใส่ได้
ซัมซุง
อ่ะเร็วซัมซุง
เดี๋ยวมันจะยืดเลย
มานี่ เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ โอเคค่ะเสร็จแล้วเอามานี่เลย อ่านี่ ถึงบอกว่าใช้ได้ทุกรุ่นเนาะ เปิดโทรศัพท์ โทรศัพท์มันไม่ดีหรอกไม่ต้องไปดูของมันหรอก นี่เป็นยังไงล่ะ
ไปกินเค้กก่อนนะ
โอเคไปเลย ก็วันนี้เป็นวันเกิดเราเนาะยังไม่หมดวันถ่ายวันเดียวกันเนี่ยแหละ อือหือเดี๋ยวไปเอาของอย่างอื่นมารีวิวด้วยนะคะโอเคตัดต่อ และนี่คืออีกอันนึงนะคะซูมชัดๆนะคะซูมชัดๆค่ะ ซูมชัดๆนะคะซูมชัดๆค่ะเห็นไหมคะ ว่า คิตตี้โชว์อะไร ซูมให้เยอะๆเลยนะคะ
เวยครับ
ควายนะคะ อันนี้พูดคำหยาบก็ต้องขอโทษด้วยนะคะโอ้ยเสียงดังกันจังเลยเนี่ย
หรอครับ เอาอะไรแล้ว
โอเค เอ้ยติวเสื้อเขาที่นาจ้อยให้อยู่ไหนวะ โอเคเปิดออกมาก็เป็นธรรมดาเนาะ อันนี้กี่บาทไม่รู้ขอบอกว่ามันเป็นของขวัญ เฮ้ยอย่าดิ แล้วก็ เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้แพ้ทำหลุด
ทำไมอันนี้มีแล้วทำไมอันนี้ หาย
ไอ้แพ้ทำหลุดเลย
มา แพรมาติดกิฟเลยมาไปดูตอนติดกิฟกันเลย อ่ะนี่มาแล้วเด็กติดกิฟเออเอาออกเถอะหน้าตามันไม่สวยหรอก นี่นะจ๊ะมาแพรไปเลยเอาเอาไปก่อน โอเคอย่างที่สองเนาะ
โทรศัพท์
โอ้ยเอามาให้เขาทำไมไม่ใช่โทรศัพท์เขาสักหน่อยแล้วก็เสื้อ
โอ้ย โอ้ย
อือหือ สวยดี
ไอ้พี่พี่ หลัง ผ้าขี้
โอเคมาเรียงของกันเถอะ
รุ่นผ้าขี้ริ้ว
ไอติว อย่าดื้อได้ไหม โอเค ทั้งหมด
รุ่นไอโมบาย
แล้วก็ เงินให้อีกสองร้อยโอเควันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ